ครับสำหรับการติดตั้งแผงก็ไม่ได้ทดลองนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า บรรยากาศนะครับครึ้มฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนบ่ายนะครับ ก็เลย แผงไม่สามารถที่จะรับพลังแสงอาทิตย์ได้ ไม่มีแสงอาทิตย์นะครับ ก็เลย ตอนนี้ก็รู้แต่ว่าไฟเข้าแต่ว่าตอนนี้พลังไฟไม่พอนะครับ ตอนนี้ก็เลย วันนี้ก็จะเดินทางกลับ แต่ว่าฝนก็นี่นะครับ จะรอให้พระอาทิตย์ขึ้นก็เลยมันขึ้นแล้วแต่ว่ามันมีเมฆ ฟ้าฝนนะครับครึ้มนะตอนนี้ก็เก็บเต็นท์เก็บ อุปกรณ์กำลังเก็บสถานที่ เพื่อที่จะ เดินทางกลับนะครับ ครับนี่คือแผงที่ติดนะครับวันนี้ก็ฝนตกแล้วครับตอนนี้เก็บของขึ้นรถ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จะออกแข่งกับฝนนะครับ บรรบรรบรรยากาศ <laughs> วันนี้ <laughs> เจ้าของบ้านกำลังเก็บของปิด ประตูแล้ว ฟ้ามืดครึ้มเลยครับวันนี้ มืดจากข้างหน้ามาเลยนะครับ คงแค่นี้นะครับ